เอ ศุภชัย เปิดตัวนางเอกใหม่ สวยเป๊ะหน้าคุ้นๆ อั้มยังต้องเม้นแซว เป็นมิตรภาพคู่ขวัญที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานหลายสิบปี สำหรับผู้จัดการชื่อดังอย่างเอ ศุภชัย และซุปตาร์สาวตัวแม่อั้มพัชราภา เรียกได้ว่าเจออั้มที่ไหนเป็นต้องเห็นพี่เออยู่ด้วยตลอด นอกจากจะสนิทกันจนรู้ตับไตไส้พุงแล้ว คู่นี้ยังชอบแกง ชอบเผากันตลอด โดยเฉพาะสาวอั้ม แต่พี่เอก็ใจดีไม่เคยว่าอะไรล่าสุด ก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักเมื่อพี่เอโพสต์ภาพพร้อมระบุแคปชั่นว่า นางเอกใหม่ฝากด้วยนะคะ งานนี้สาวอั้มก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาคอมเมนต์แซวว่า สวยกว่าตัวจริง ขณะที่แฟนๆต่างตกตะลึงกับความสวย บางคนยังบอกอีกว่าจำสาวอั้มแทบไม่ได้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากกด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการรายงานข่าว ถ้าไม่อยากพลาดข่าวร้อนแรงในแต่ละวัน อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ